ลวกกินอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้เราจะตำยั่วๆนะคะ
อ่าอาจจะเฮ็ดเป็นสมมุติว่าเฮ็ดคอนเทนต์เพลงก็ได้จั่งซี้นะ
อืม
ก็ไปหาหม้องถ่ายเพราะว่าทีมถ่ายเขามีอยู่แล้วบ่ต้องจ้าง ถ่ายกันเอง
หมูยอลวกค่ะ
ปลาหมึกกินแห้งคักเนาะ
อืม
ยังค่ะแค่ปรุงของกัน
กุ้งปอกเสร็จแล้วเราก็มาล้างผักค่ะ
ครับ ครับ
ก็แบตจะหมดก่อนแล้วทีนี้น่ะ เย้มาแล้ว รอบสามปีให้การไลฟ์สด
เอาให้มันเห็นสุภาพตามเนี่ย
นี่ไงเห็นอยู่
ก็บังครับ มีออเดอร์เข้ามาบ่ออเดอร์ตำฮงมีบ่
ขายแก้มบักขนู
ส่งแก็บนะครับมื้อนี้มื้ออื่นส่งหยังก็ให้อันหยังก็อันที่ไปส่งของ
ตัวอย่างก็วีแม็ก
บ่แม่นอัน
ส่งสิน
อันบ่อันอันร้านที่เขารับส่งมันหยังก็
อหย่างแก็บบ่
อันอัน
เคยลิแฟต
อันที่เหลืองๆแหมเออแฟตเดี๋ยวส่งแฟตให้ครับ
แฟต
สั่งออเดอร์มา
สีเหลือง
มันสิคือออกเนาะ
ถ้าอยากกินตำฮงสั่งสั่งมานะครับออเดอร์มามื้ออื่นบ่เกินเที่ยงเดี๋ยวส่งแฟตไปให้นะครับ
เจ้าเป็นคนตำจ้ะ
สุภาพตาเด้
นี่บอกคนตำ
อืมโคตรตำ
อีห่านี่ว่าตำตำตำสอน
ๆอันนั้นให้นั้นเป็นคนฝัด
เออมันเป็นเศษหนังสือเด้คันคันเฮาออกมีดอันนี้ไป
เอาอย่าเอามีดอันนั้น มันไม่แซ่บ
เอาแบบโคโลคิเลแหมขอโคโลคิเล
มาพี่น้องครับ
อืม
จังซี่นะ
ไม่เอาไม่เอาเส้นไม่สวย
เนี่ย มาครับพี่น้อง
มาเอาบุญเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องอยู่ในอ่าที่ท่องพุ่นเด้อค่ะเออมามาเอาบุญนำกัน
ในหมู่บ้านนี้
มีหมูในหมู่บ้านเลย
ผู้ใดอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ
วันนี้ YouTube เจอ YouTube นะคะ
กินสามคนวสาน
มีมีอยู่เดี๋ยวพี่ต้นอ้อมากินด้วยนะคะแกะเอานี้ออก
เราก็ต้องหั่นของไว้เตรียมไว้เพราะว่าเวลาตำมันจะได้ตำพวะๆเลย
อันนี้คือเตรียมความไว้ทาลูกค้าออเดอร์มานะครับ
แมนค่ะแซ่
ให้ออเดอร์มาเฮาก็อ้าวสัว
โอ้ยบางเนี่ย
อันอัน
มันต้องล้างอ่ะ
มึงต้องไปล้างอีกเทื่อนึง
อืม
บ่แม่นคือปาดซอยซะก่อนแล้วค่อยไปล้างอีกเทื่อนึง
อืม เอาไว้ตอนใหญ่ๆเลย
อย่ามันยำบ่แหลก
เออ เอามันเข้าปากแบบบ่ล้มอะนะ
คือผู้เดียวได้อบ่รัดฟัน
ค่อยเอาออกแล้วเด้อขอยบ่ได้ดาดฟันเด้อ
ออกแล้วบ่ออกแล้วบ่
เอาออกได้สองปีแล้วมั้ง
อืม
เห็นใจผู้
เออ เอาตัวใหญ่ๆ
เห็นใจผู้เขาดัดแหน่บัดนี้
อืม
มันได้ก็กินซุปกล่องไว้นั่นเด้ ดับฟันกินนาทีจะคว้างเคี้ยวไว้นั่นเด้
คือเขาเป็นแม่สีเรือนนะคะเขาทำเป็นทุกอย่างนะคะ
เขาเขาเป็นแม่ค้าค่ะ
เขาทำงานเป็นทีม ทีมตามบักฮุงและทีม
เขาเป็นเขาเป็น
เขาทั้งให้เป็น
ตำรวจ
แม่ค้า
กะ เอาร้อยเมตรหรือเอา
เอาเอาเพชรแบบว่าเพชรตายบ่รู้เรื่อง
เอาแบบลืมบัตรเลขที่เลยเนาะ
เออ
เอาสิเลย
นี่นะคะ
สิเลย
เพราะก่อนเพราะว่าเขาสิมีอันนี้พร้อมได้แย่
เดี๋ยวสิเป็นแผนกซิมให้นะคะ
เอาบ่
โอ้มันหลายโพด
เนียนมากเออ
ญาติได้บ่ได้ญาติได้บ่นี่
ว่าแมนเขาจะมีสองต่ำนะคะ
ตำยังเนี่ยค่ะ
ต่ำนายบัว แล้วก็ต่ำอ่าอิหยังก่อนเขาเอิ้นอิหยังก่อน
ค่ะ
ตำทะเล
ผู้ใด ตำทะเล
สากชนิสัยสากสากสาก
อ้าสู่กระเทียมแม่มึงเนี่ย
สาก
นี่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 ค่ะนี่ค่ะ
กระเทียมพันปี อันเดี๋ยวว่าเพิ่นบ่เฮ็ด
นี่ไงนี่ไงคะนี่ไง
บ่ค่อยเฮ็ดกินนะอันนี้เขาเรียกออกมาแล้ว
ว่ามันซุ่มมัน
ตบปาก
อันนี้คือ
กระเทียมไข่กระเทียมโบแก้วใช่ไหม
อันนี้บ่ให้เห็นนะคะ
เออ
อันนี้คือ
เหรอ
เส้นหน่อยเส้นหน่อย
สูตรสูตรลับ สูตรลับ
เส้นหน่อยเส้นหน่อยเส้นหน่อยนะคะ
เขาเรียกผงวิเศษ
อันนี้เส้นเส้นไหลผลล่วงนะ น้ำตาลน้ำตาล
เอาน้ำตาลถือมาอยู่ไหนเอาไปใส่ปะ
ใช่แล้วเนาะ
ตำค่ะ
โอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊
โอ้ย เดี๋ยวตำให้ละเอียด
ดูยาเอาลูกไผ่ไปเกี่ยวให้แต่ลูกไผ่ตำมาคุ้งสู้กินซะบ่สิบ่กินอย่างอื่นซะบ่
อ๋อเพิ่นกับฟังเสียงโคกเสียงหยังเพิ่นก็รู้แล้วเพิ่นบ่ผู้เฒ่าเพิ่นสิรู้ของเพิ่นเองดอก
ตำโคกแตกมือละสามหน่วยก็ได้ตัวเนาะ
มีดมีดอัน
อืม
นี่ไงกวางสตอ
แต่ลูกไผ่ไปสิกินตะปนตะแก้วหมดที่
อืมบ่หวานแล้วเนาะลูกก็ย่องเอาตัวลูกไข่
เออ
ก็แตกเป็นบ่พิซซ่าว่าแน่ถามยาเกิดมาจนหกสิบเจ็ดสิบแตกแต่บ่ฮู้กับปนนี่บ่
กินเป็น กินเป็นแต้นอาหารเล่าวๆติ
เอาไปเก็บไว้กินนี่บ่เนี่ยเมื่อหลายปีได้บ่แก้วเฮา
จ้าแต่นั่งเล่าววงการมันติ
อืม
แล้วก็เราไม่แนะนำนะเขาคือใครอ่ะ
อันนี้เกสุภัตตานะคะ
อ๋อได้ยินแต่ชื่อ
อ๋อ
เกสุภัต
อ๋อ
อ๋อ นี่เหรอ
ตา อันนี้
นี่แหละค่ะ ตัวเป็นๆค่ะ
ก็แก๊กอะไรยังไง อันนี้
อันนี้คือชื่อใช่ไหม
อืมก็แก๊กก็แก๊ก
ซื้อซื้อเฟซซื้อเฟซ
ก็แก๊ก
อันนี้ผู้หมวดเอกนะคะ อยู่อยู่ค่ายนู้นนะคะโนนสูงนะคะ
อืม
อุดรธานี
อันนี้สวบทุกที่ค่ะ
เขาเป็นเพื่อนสาวเรามาตั้งแต่สมัยเรา
ตั้งแต่นางเกิดนะคะ เกิดเป็นกระเทยใหม่
ตั้งแต่เกสุภัตตากับบัวแก้วยังไม่มีดั้งนะครับ
โอ้ย มาแต่เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้า
รู้จักกันมา
อย่า
มาค่ะ
นานแล้ว
แกล้งกัน
เอามาสองอันเลยนะคะ
นานแล้วนะครับ
ตั้งต้องบอกว่าตั้งแต่เก๋สุภัตตากับบัวแก้วมีผัวคนแรกใช่ไหม
เว้ย
เออ
ก็อยู่บอกเลยว่าผัวคนเดียวกัน
ตั้งแต่สองสองคนนี้ใช้ผัวคนเดียวกันสิบ่เป็นอะไรใหญ่
เดี๋ยวซิมกัน
คือหอมแต่
หอมหอม
โอ้หอมอ่ะ
อันนี้กูว่ามึงจะตอนไงบ่บ่ตอนไงบ่
เอากับตัดติลา
เออ
อันนี้เขากับซิม
ว่าจะไปทอด
ซิมกันนะคะ อืมอันนี้จะออก
ครับผม
อ่า ขวดมันจะออกประมาณรสชาติเค็มหรือว่าใส่แกงพี่น้อง แต่ว่าอันอัน
ตัวนี้มันเป็นสูตรผสมปูม้าด้วย
ใช่ แต่แต่ตัวนี้เราสามารถใส่ส้มตำแต่เราไม่ต้องใส่เอ่อน้ำปลานะคะ เพราะว่าเราใส่สองสูตรแล้ว แล้วก็คุลีคุลีให้น้ำอ่าเขือเขือเทศออก
เกลือเกลือ
ต้องต้องเชื่อเขาเพราะว่าเขาเป็นแม่ค้ามาก่อน ขายมาแล้วหลายร้านแล้ว
เก่ง <laughs> เก่งมาหลายร้านแล้วนะคะ เราต้องชิม
ขายตั้งแต่ไปอยู่จนล่าออก
อืม ไปเผ็ดตายไม่เอาเรื่องเลยนะคะ
กูบอกกินน้ำ
เอาสอดมาซิแม่บัวแก้ว
บอก
เขาต้องเขาต้องเขาต้องโมโหอันนี้ก่อนนะ
ให้อยู่ดอกตายใส่บ้านเจ้าของ ตายแล้วเพิ่นก็สิทิมไว้นี่ล่ะ
อย่าเฝ้า
ได้แล้วได้แล้ว
เอาให้เอกชิมให้ต้นอ้อยชิมหน่อย
อุ้ยซีนะสู
มา
อืมตอนนักชิมได้นี่นักชิมนักชิมจากมาสเตอร์เชฟคู่แข่งมาสเตอร์เชฟผมด้วยนี่
อย่าฟ้าว
บอกน้ำสิอีกหมู
เอาอุ้ยอันนี้เอากระดาษที่ชูเช็ดให้ไง
อันนี้คือเรา
เราเอาเทใส่นี่เลยนะคะ
หืม
เทใช่ไหม
อันนี้คือ
เฮ็ดแบบอ้วนรั่วไปเลยวะเนี่ยตำซ้ำมาปีเนาะ
ถ้าแบบบ้านๆมื้อนี้
อันนี้คือเฮาเซียโซดานะคะ
นี่คือตำนะมีสองตำใช่ไหม
พี่น้องคะ
ตำใส่ไหลอะไรนะไหลบัวสายบัวโอ้แมงวันแมงฟก
สองตำ
นี่ไปพอใส่กัน
คือ
ปาด
อันนี้
ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดขี้เดียด
อันอันนี้ใส่ตัวไหนสู
ผู้ใดขี้เดียดผู้นั้นบ่ได้กินเด้อค่ะเพราะว่า
อันอันนี้ใส่ตัวไหนเนี่ย
นี่ใส่ตอนไหน
ใส่น้ำกันเลย
อ่าสูงบ่หล่นครบบ่
อันนี้ใส่ตอนไหน
บ่ใส่บอกกระเทียมบ่
กระเทียมอะไรอ่ะเออเราก็ใส่ยังไง
ลำหุ่ง อันนี้ใส่อะไรบัวนั่นบ่หมูยอนี่
เออเอาไว้ถ้าใส่ไรบัว
ใส่
อื้อตาย
อันนี้คือเฮา
แม่เบิงเบิงเพิ่นแนวเพิ่นนั่นอันเฮ็ดไว้ถาเบิงเจ้าของมีโซดาขวดเดียวมาซุ่มหมู
บ่ยากแก็บก็มี
ตามโต๊ะคก
มึงบ่เป็นจังบ่ให้ซื้อตัวหลังมาหลายขวด
เป็นยังค่ะ
เจ้าให้ซื้อจังสีมา
ว้า
เอาบ่เนี่ยเอาบ่
เซนเซอร์
ใครอยู่ดอก
เอาดิไหนเราแม่
เซนเซอร์
ใครอยู่ดอกกินกันสองคน
อืม
อันนั้น
เนาะ
เอ้ย
เซนเซอร์เซนเซอร์
คือว่าจังซั่นโอ้โอ้ก็จังรู้สึกผิดนี่ติ
อืม อืม
มันบ่เปียง
เดี๋ยวแม่
เอาบ่กินบ่ครับกินบ่
บัวค่ะ
โอ้บ่เป็นหยังคันบ่กินซื้อก็ได้
เฮาก็
ป้าสู
ถ้าเอากินกะเอาวะน่ะ
อันนั้นคุณ บ่
มันสิยั่วได้บ่
เฮาเอาใส่ประมาณให้มันเป็นเส้น
อืม
เอาเขาสิบ่ได้ไปยืมโคกลงท่านหลวงปู่มาติ
หมดหมดหมด
คน คนใส่หม้อเอา
นี่ค่ะเฮาสิเฮ็ดแบบบานๆ
ก็บ้าน
เท เทเลยบ่นี่
เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าอีกก่อนค่ะ
อืม
ต้องเสื้อเขาเด้เพราะเขาเป็นแม่ค้ามาหลายปี
มื้อนี้เชฟเฮามาซิมเอง
ใส่ไปทุกเลยแน่
งูเลิศ
จับ
นี่ว่าผู้จับโคกเว้ย
โอ้ยโคตรสุดยอด
อุ้ยพี่น้อง
จะเสียบแล้ว
โอ้ยตัว เดี๋ยวหอบโคกแลนนี่ละ
น้ำลายแตก
จะหอบโคกแดนดีเนาะเพราะอะไรขนมเสร็จสิเละ
ขอโทษไปบอกย่ามเด้ออย่าให้เราออกไป
คนเอา
กินวันนี้ขี้วันหน้านะคะ
เสียมปะเนี่ย
พี่น้องน้ำลายแตก
เอามาซีมบ่เนี่ยเอามาซีม
เอาพี่ออกมาซิมซิมข้ามยังไงเนี่ย
อืม
อืม
เอาเทเอาเทเสร็จนี่ก่อนก็ได้
เอามาแต่ซี
เดี๋ยวให้นางชิม
เอามันต้องซิม
แม่สู
ก่อน
ก่อนเนาะพี่ออซิม
ได้แล้ว
ว่าสูนางกลืนน้ำลายจนข้อแห้ง
เร็ว
เอาเอาเอานั่นมาถาดมา
กลับไป
อันนี้เหรอคะ อันนี้เหรอคะ
ปลาร้าหยิก
เอามาซิมก่อน
เอ้า อื
สิซิมกับสตอดิ
ม อืม
ใช่ไหม
แม่นบ่ใหญ่
อืม
มันสิเป็นแนวอื่นเด้
คนปะเนี่ยนู่นนี่เลยปะเนี่ย
เห็นใจอีดีค่ะ
คนบ่ได้
มันหลายหลาย
อ่า
พวกนี้ประมูลเพื่อสิซื้อพวกนี้
ประมูลประมาณ
ขายห้าร้อย
พันหาค่ะ เพราะว่ากุ้งก็หาร้อยแล้วอันนี้เอ้ย
เอาปะ
โอ
ค้รับพี่น้องสองพันกับพ่อซื้อนี่
สิกินจังใดจังสิกินเรือบัดนี้ อันนี้ตำอีหยังเนี่ย
อันนี้ตำซัมมะปีค่ะวันนี้เขาจะมาตำ
ตำสับปะปี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าไหนบัวนะคะ
ให้ซิมก่อนซิมก่อน
อ๋อซ่อน
อ่าซิมพูละคำ
ไม่เน้นชิมเหรอคะ
อันนี้เขาจะตำไรบัว
อืม
อาวุธใครอาวุธมัน
ซิมค่ะซิม
บ่พอพอหรอบ่เฮา
เอาข้ามก่อน
คือปกติมันเป็นคนที่มากินตำบักฮุงเลย
บ่
อืม
อืมว่าพอพอดีเลย
อันนี้มักมักมักเค็ดแต่บ่ค่อยมักกิน
เออ อันนี้มักตำ
โอ้ยโอ้ยพอดีเลยเห็นพอดีแล้วจะกินค่ะ
อืม
อืมอ้วนรัว
โอ้ย
ปวดโป้อีดี
อืมชุ่มกันงานเนาะ
เอาคือบอกหมักสตอลงข้างๆจัดงามๆนี่เป็นหยัง
เออเอามาดิเนี่ย
พอละพอละ
อันนั้นตำไหลบัวนะคะ
แม่นค่ะ
อันนี้ตำไหลบัว
เราต้องตำตำให้ไข่บอกทั่ว
เตี่ย
อร่อยมาก
อืม
แต่ว่าถ้าเราอยากทำไอ้นี่เราต้องใส่น้ำมะขามเปียก
มีมะขามเปียกอยู่แต่ยังไม่ได้แช่น้ำให้
อืม แบบเศร้าเลยอ่ะ
อืม
ว่าอยากเศร้าก็กินไปเรื่อยๆเย่
อืม
เอาใส่เอาใส่ในขอบดิเหรอ อันนี้นะ
อันไหน
อันนี้คือ
เอาอันนี้มาตองมาใส่ตรงนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ให้แล้ว
อืม อันแม่อันเอาอันเศร้าขึ้นมานู่นเนี่ยอันอันตำหุ่งนะเอาเนี่ยเพื่อนยังเกาะต้อมต้อมเขานะ
จอมจอมฟ้าดโหดโคตรเนี่ย
เอาข้าวปุ่นน้องปุ่นไป
ต้องข้าวเฮ็ดได้นี่มันกินมันสิขึ้นอืดก่อนนี่แต่
เนียน
ข้าวกินคันบ่อิ่มสิได้ไปตลาดไหม
มันแซ่บ
อืม
ตั้งเลยตั้งเลยตั้ง
อืม
อันนั้นฐานเลยเพราะว่าอันนี้
อ่า น้ำเก๊กฮวยก็แซ่บ.